มาดูกันครับ คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ชีวิตจะเป็นอย่างไรของคนวันเสาร์นะครับ งานธุรกิจความรักความสัมพันธ์ การเงินหรือโชคถ้ามี และส่วนสุดท้ายเพิ่มเข้ามาก็คือทริคเสริมดวงนะครับ ดวงไม่ดีให้มันดีขึ้น ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีก ด้วยสิ่งนี้ครับไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวไพ่เลขพยากรณ์โดยผมนิติกฤตย์ กิตติศรีวรนันท์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านของศาสตร์พลังแห่งตัวเลข เอาละขอครูบาอาจารย์เมตตานะครับ โอมพระพิเภกเทวนังอิสวาสุนะมามิหัง ขอให้ดวงชะตาเผยออกมาของคนที่เกิดวันเสาร์ นะครับ เทวดาที่ดูแลวันเสาร์เทพประจำวันเสาร์โปรดเมตตา ให้คำพยากรณ์นี้เชื่อมต่อแม่นยำและเป็นประโยชน์กับคนที่เกิดวันเสาร์ ว่าตรงนี้ที่เลือกมาสามใบคือ งานหรือธุรกิจจะเป็นอย่างไร เอาละเลขเก้าเก้าเลขหกแปดเลขหกเก้าเออมันก็เหมือนจะเรียงเรียงเนาะ หกแปดหกเก้า ลักษณะนี้นะครับ โอกาสใหญ่มีมาอาจจะคว้าได้ไม่ทุกทุกชิ้น เพราะมันก็มาให้เราเลือกนะครับ เราอาจจะ เป็นจังหวะได้เลือกเนาะสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นิดๆแต่จริงๆคือมันเยอะมันมีหลากหลายอาจจะไม่ได้ทุกอย่าง แต่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แบบได้คิดไม่ถึงว่า เอ๊ะ กรกฎาเนี้ยมันมีเรื่องนี้เรื่องนี้เลยเข้ามา บางเรื่องเราไม่ได้คาด เราอาจจะไหวเราก็รับไว้ เรื่องนี้เราอาจจะเอ้ยไม่เข้าใจก็ต้องปล่อยผ่าน เรียกว่าโอกาสดีๆเข้ามา มีรายได้มีโอกาส มีเรื่องสนุกสนุกน่าตื่นเต้น ผมมองเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคงจะมัน เพราะว่ามันวุ่นแต่มันมีโอกาสได้ตังค์โอกาสได้โตเนาะ ถ้าเปลี่ยนมุมมองแหละเป็นคนที่ทำงานในองค์กรเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันดูแบบสีสันบันเทิงมากหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยทัศนคติอาจจะไม่รับกับงานเยอะ หรือการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นคนชอบเรื่องใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าสนุกแบบขนลุก เพราะว่ามันมีเรื่องตื่นเต้นที่ให้พัฒนาให้เรียนรู้เยอะมาก ถือว่างานธุรกิจคนวันเสาร์กรกฎาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์น่าสนใจดีนะ ถัดมาครับ เราจะดูแค่งานไม่พอนะ ความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดนะ ความสัมพันธ์คนใกล้ชิดจะเป็นยังไงอ่าถ้าตัวนี้มาความสัมพันธ์ก็น่าจะ น่าจะ น่าจะดีแต่พอหนึ่งสามมีวิ่งสู้ฟัดยุ่งหน่อย โอเค งั้นอย่างนี้ครับพอหนึ่งสามกับสามห้าอยู่ด้วยกัน ผมถือว่า เรื่องงานเด่น แต่ก็ ไม่ได้หวานไม่โรแมนติกอะไร เพราะว่าเรื่องการงานมันนำมานะครับ ความเคร่งเครียดมันนำมากกว่าความโรแมนติก ไม่หวานแต่ไม่ได้ถึงกับว่าต้องตีกันทะเลาะกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม ไม่ได้มีโทษอะไร แต่ว่ามีนิดนึงหนึ่งสามนี่ให้ระวังคำพูดที่ไวตอบสนองไวลืมคิดไปว่าอีกฝ่ายฟังแล้วจะทุกข์ใจแค่นั้นเอง งานธุรกิจถือว่ามีสีสันความรักความสัมพันธ์ไม่น่าจะเป็นปัญหาสุดท้ายการเงินทุกคนอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงนะครับ การเงินคนวันเสาร์ มีเลขตัวเดียวมาแล้วนะ ตัวเลขหนึ่งตัวเลขสามตัวเลขตัวเดียวละ ดูซิดูซิจะเลขตัวเดียวโผล่ไหมนะครับ โอเคอ่ะ อย่างนี้ครับ การเงินเนี่ยมีมีเข้ามาก็ใช้ไปตามที่มีไม่ได้เพื่อการสังสรรค์ร่าเริง แล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หมายถึงเอาเงินไปไปเก็บหรือการลงทุนหรืออะไรที่เป็นการจมนิ่งเข้าไปคือถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินซื้อทองแล้วมันนิ่งไม่ได้แตะเลยนะก็อาจจะถูกโฉลกอยู่ในเกณฑ์นี้แต่ถ้าเป็นอะไรที่คุณต้องจ่ายนะครับเพื่อลงทุนคุณก็จะเอามันกลับมาใช้ไม่ได้ช่วงนั้นช่วงต่อจากในอนาคตเพราะนี่คือการจมของเงินที่ทำไปเพื่ออนาคตอาจจะซื้อประกัน กองทุนอะไรก็ว่าไปการเงินถือว่าไม่ได้สนุกสนานกับมันอึดอัดพอสมควรที่ต้องต้องใช้ต้องแก้ปัญหาไปเฉพาะหน้าแต่ไม่ได้ถือว่าน่ากลัวนะถ้าน่ากลัวต้องเป็นเลขแบบเสียตังค์เยอะๆ เช่น หกเจ็ด นะครับ สองเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจะดูแบบ เป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอันนี้คงคงใช้เพื่อชีวิตมั่นคง ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเสพสุขเท่าที่ควรก็ถือว่าไม่ได้น่าห่วงนะครับตอนนี้อยากให้รู้ก็คือทริคเสริมดวงครับว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยควรเสริมดวงอะไรทำบุญอะไรและให้ดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยออกมาดีที่สุด ผมจะเลือกสามใบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ใบนี้ดีกว่า เอาละ ใบแรกเลขสี่ครับ นะศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง แว็บหนึ่งที่คิดออกมานะครับคือพยายามสื่อสารทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณที่มาขอส่วนบุญโดยตรงนะครับส่วนอันนี้ถ้ามีเรื่องปวดหัวหรือมีปัญหาทางร่างกายเนี่ยมันจะออกในรูปแบบของเลือดนะครับความคิดปวดหัวอะไรแบบนี้ฉะนั้นอาจจะซื้อยาแก้ปวดบรรเทาปวดแบบนี้จะถวายพระหรือให้กับคนที่เขาลำบากช่วยในเรื่องของการรักษาสมองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีอีกอันนึงแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือการอุทิศบุญไปถึงระบุทำบุญเยอะๆไปถึงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณติดตามขอส่วนบุญอันนี้คือคนกำลังจะดวงจะรุ่งมันก็ต้องมีอะไรมาขวางมั้ง นะครับไปทำแบบนี้แล้วลดพลังด้านการปวดหัว เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็ พอดวงเราดีเนาะก็มีคนมาขอส่วนบุญเราก็ให้ให้แบบเต็มที่เลยนะแล้วดวงจะดีนะครับเอาละทั้งหมดนี้คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดขอทุกท่านที่ชมนี้ได้ประโยชน์และมีความสุขนะครับชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์กดแชร์ไม่พอคอมเมนต์สิ่งดีเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วพบกันครับโชคดีครับ